เนนถึงข้อที่หนึ่งเมื่อยุงมาเราไม่ฆ่าสัตว์เมื่อยุงกัดก็ตบ เอาเราไม่ฆ่าสัตว์ใช่ไหมมันจะความเห็นผิดเนี่ยหรือว่าความคิดผิด เนี่ยมันจะคอยเข้ามาแทรกซ้อนเราอยู่เรื่อย นะข้อที่สองว่าไงไม่ลักทรัพย์เมื่อเขาหลับเราก็หยิบอะไร มันหาเรื่องเปลี่ยนไปหมดเลยไอ้ที่ดูถ้าเรา โตมาป่านนี้มันยังขายความคิดให้เราเยอะนะเนี่ยนี่มันจิ๊บจิ๊บนะขนาดนี้ยังขายขนาดนี้แล้วเรามันขายขนาดไหน ขายขนาดไปทำร้ายคนอื่นยังได้นะ ทำร้ายตัวเองไม่พอนะ ไปทำร้ายคนอื่นอีกใช่ไหม มันไวมากนะแล้วร้ายมากด้วย บางครั้งมันทำร้ายตัวมันเองด้วยไม่ต้องกลัวมันจะไม่ทำร้ายตัวมันเองเราต้องพากจากตัวมันเอง ความจริงมันไม่มีตัวนะแต่ว่าเราไม่ทัน ไม่รู้เท่ารู้ทัน ใช่ไหม เนี่ยแล้วต่อไปเราก็ฝึกให้รู้เท่ารู้ทันก็คือกลับมาตรงนี้แหละกลับมาฐานกายเนี่ย เรามีการเคลื่อนไหวในสิ่งที่มันเล้าเราเยอะแยะตาเห็นปั๊บมันไปทันทีเลยหูได้ยินเสียงก็ไป ใช่ไหม แต่ว่าไม่ใช่ไปห้ามมันนะ ก็หน้าที่ตาก็ต้องทำไง ก็ต้องเห็นไม่ไปแยงตาให้บอดซะละจะได้หมดเรื่อง ก็ไม่ใช่อย่างนั้นเขาเห็นแต่เราไม่ปรุงไง
อันนี้เป็นน้ำเขียว
เราไม่ปรุงเห็นแล้วก็แล้ว
ไม่ได้คือของ
คิดก็รู้ว่าคิด
ใช่ค่ะยา
เนี่ยคิดนึกเนี่ยแล้วกลับมารู้สึก
เดี๋ยวมันพูดขึ้น
ทำฐานตรงนี้ให้มันหนักแน่นว่า นี่พอเราเข้าใจโจทย์แล้ว มันจะมีความเคยชินใหม่ พฤติกรรมใหม่มันจะช้าลงใช่ไหมแต่ก็ยังไปกับความคิดนะไม่ใช่ไม่ไปไม่ใช่ว่ามันจะตัดแบบ ตัดไม่มีเยื่อใยมันก็ยังมีเยื่อใยอยู่ใช่ไหมแต่แค่ว่าเราเท่าทันรู้เท่ารู้ทัน เรากำลังเราเริ่มมากขึ้นเราก็สามารถไม่ไปกับสิ่งที่กระทบได้ใช่ไหมเนี่ยที่ฝึกเราทำแบบเนี้ยอาศัย ย้ำซ้ำเติมมันอยู่ในแล้วก็ พระครูบาอาจารย์พูดมาก็ไม่พ้นตรงนี้แหละเกี่ยวกับสติคือการรู้สึกตัว เนี่ย ความจากสติที่เรามีอยู่แล้วใครไม่มีมั่งมีอยู่เป็นสติโดยสัญชาตญาณ นี่เรามาพัฒนาสติสัญชาตญาณนี่แหละให้เป็นปัญญาญาณ เนี่ยเป็นปัญญาญาณใช่ไหมแต่ว่าบางทีมันมี อุปสรรคบางทีมันก็จะทำให้เราไม่อาจหาญในการพิสูจน์ตัวมันเอง ก็ลองดูต้องลองดูนะถ้าไม่ลองก็ไม่ เพราะนั้นบางทีเป็นความคิดมันมาแต่ว่าเราอยู่ได้ สักระยะนึงเนี่ยที่ว่าพรหมจรรย์ มันไม่ใช่ง่ายๆนะเวลาจะรักษาพรหมจรรย์นี่ก็จะหมดแล้วพรุ่งนี้วันก็จบแล้วพรหมจรรย์ก็จะหมดไป เราก็ไม่มีโอกาสจะได้รักษาใช่ไหมอาศัยเพื่อนพ้องน้องพี่เนี่ยมาเป็นกำลังให้กันใช่ไหมช่วยกันนะ เพราะว่ารูปแบบนี้ก็อาศัยนี่แหละอาศัยมวลมากเพราะว่าถ้าจริงๆแล้ว ตีนิ่ง ที่ พระเดชพระเทียนท่านเอานำมา เสนอเนี่ยนำมาเนี่ย มันจะหายไปมันจะเหลือแต่นิ่งอย่างเดียวเพราะนิ่งเป็นสากลน่ะ ทั้งหมดเขาก็ทำนิ่งกันหมดเลยแล้วเราจะไปยกมือก็ไม่ใช่แต่เราเข้าใจโจทย์แล้วเราเพียงหาอุบายในการเนี่ยหรือกุศโลบายของเราในการที่ให้อยู่กับเนื้อกับตัวให้ได้มาก มามันก็เลยพูดเล่นว่าให้เขย่าหัวมันก็มากไปอีกมุมมาทำไงก็ได้ นะ จะหยิบจะจับจะฉวยให้ก็รู้ อาจารย์กำพลไหมแก พอแก ทำอะไรแกก็ทำได้น้อยอ่ะแกก็อาศัยเนี่ยพับผ้าบ้างพับไปพับมาแล้วก็สะบัดออกก็พับใหม่ เนี่ย พับไปเขาก็เรียบร้อยก็วาง แล้วก็สะบัดออกอีกอะไรเนี่ยคือหาเรื่องเล่นกับตัวที่สภาวะที่เราอยู่กับตรงปัจจุบันนั่นแหละ เหมือนในวันนี้ที่พาโยมไปเดินเนี่ยเห็นไหม เราไม่คิดไปไหนเลยนะ คิดว่าจะเดินไงไม่ให้ล้ม <laughs> เดินไงไม่ให้ไปเหยียบหนามเหยียบดินเละอะไรเนี่ยนั่นแหละภาวะตรงนั้นน่ะแต่มันมีช่วงสั้น แต่อย่างน้อยวันหนึ่งเราได้มีทำได้ไหม ในพื้นที่ตรงนี้เราได้รักษาไว้ได้ไหม เนี่ย เห็นไหมไม่นั้นเสร็จเลยน้ำท่วมหมด <laughs> ท่วม ไม่สามารถข้าม ไม่ได้เนี่ยนี่เราก็มีกุศโลบายเราการพยายามทำแบบไหนก็ได้ให้มันอยู่แต่มันมีการรูปแบบเนี่ยเป็นแบบฝึกหัดเราแค่แบบฝึกหัดเนี่ยเราก็ยังไม่อยากทำเลย นะ ถ้าเอาโจทย์มาให้ก็ยิ่งไม่ทำใหญ่ <laughs> แบบฝึกหัดยังไม่ทำเลยนี่จะให้การบ้านก็เสร็จเลยไม่ทำทำไหม นะให้เป็นการบ้าน เนี่ยเอาไปทำที่บ้าน ใช่ไหม เรามี โอกาสทำได้ตรงไหนที่ว่า อย่างน้อยเริ่มต้นของแต่ละวันเนี่ยเอาจังหวะตรงไหนตื่นเช้า ต้องล้างหน้าไหม เราล้างด้วยสติ ไม่ใช่เอาหน้าจุ่มมา ยิ่งหน้าหนาวเลยจะไม่ค่อยอยากถูน้ำ ใช่ไหมเนนโกตมามันเอาหน้ามาถูน้ำเฉยๆนะมันไม่เอามือจับนะมันเย็นดูมันทำได้ขนาดนั้น <laughs> มันไม่เอามือไปถูนะเอาหน้าจุ่มไปในกระถางแล้วก็ ขนาดนั้นดูทำได้บางเห็นมันเก่งเลย นะไม่อยากเอามือไปเปียกน้ำดูมันเย็น แต่ว่าจะไม่ล้างหน้าเวลาสีที่ไหน สาวสักหน่อยเนี่ยนี่ดูในขนาดนั้นนะ แต่มันก็รู้เนื้อรู้ตัวนะในการทำเนี่ยแต่ความจริงนั่นตัวนั้นเป็นตัวสติของมันเหมือนกันสติโดยสัญชาตญาณไงใช่ไหมก่อนนอนน่ะทำไง ใช่ไหม ทาสีที่ไหน ที่เท้านะ ที่เท้านะตอนกลางวันน่ะอยู่ที่ไหน นะอกนะที่ท้องที่อก เนี่ยก็เป็นกุศโลบายที่ให้เรามีโอกาสย้อนกลับมาหาตัวมันเองหรือได้มาชำเลืองดูตัวมันเองบ้างใช่ไหมเพราะส่วนมากมันจะออกไปหมดเลยที่พูดเนี่ยก็ไม่ได้ไปว่าใครก็ที่ว่าเวลาทั้งหมดเนี่ยมันถูกขโมยไปเนี่ยเทคโนโลยีมันฉลาดนะ มันขโมยไปหมดแล้วทุกวันเนี่ย ไม่เหลือให้ การที่เราจะมีเวลาอยู่ร่วมกันในสังคมครอบครัวก็หมดนะโยม ทานข้าวร่วมกันก็จริงแต่ว่าไม่ได้มองหน้ากัน ทานไปก็ดู ไปขนาดนั้นเลยนะต่างคนต่างอยู่เลยอ่ะ ไม่มึงก็ไม่คุยกันเลยแหละ เวลามันถูกขโมยไปโดยไม่รู้ตัวมันขโมยนะ แล้วยิ่งมีอะไรอ่ะโรคใหม่ขึ้นมาอะไรโควิดเนี่ยเสร็จเลย ไม่ต้องเห็นหน้ากันอีกต่างหากถูกกักตัวอีกใช่ไหม ก็เลยเข้าทางทางนู้นเลยที่สบายเลย ใช่ไหมเล่นเพลินเลยทีนี้ใช่ไหมติดต่อไม่ได้ก็ติดต่อทาง อะไรอะโทรศัพท์กันอะไรไปแล้วเท่านั้นเลยไม่มีเวลาที่อยู่กับเนื้อกับตัวเลย เนี่ยความจริงตรงนี้มันสดนะ สดและใสด้วย แต่ไปดูอย่างนั้นมันไม่สดไม่ใสเนี่ยมันเป็นเล้าอารมณ์อยู่ ใช่ไหม ไปหลงไปกับไอ้ความเพลินตรงนั้น เนี่ย นี่พูดถึงว่าถ้าเราเข้าใจเนี่ยเราก็พยายามหาเวลาอยู่ตรงนี้อย่างช่วงแต่ละช่วงแต่ละวันเนี่ยมันมีเวลาให้เราอยู่เช่นตอนเช้าราตรีเนี่ยตอนเที่ยงตอน เย็นเนี่ยตอนก่อนนอนเนี่ยใช่ไหมทุกวันเนี่ยทำให้เป็น ตื่นเช้ามาพอรู้สึกตัวปั๊บละค่อยๆพลิกตัวขึ้นมานั่งทำความรู้สึกตัวเอามาไปอบรม เด็กอนุบาลนะ ที่ โรงเรียนพลอยภูมินะ ที่สายสี่เพราะว่าวันพระใหญ่จะไปเดี๋ยวนี้ไม่ได้ไปแล้วเข้าวัดเจ้าคุณ ประยุทธ์แล้วเพราะว่ามันอยู่ใกล้แต่ก่อนไปวันพระเขาให้เณรให้เด็กได้รู้จักให้ทานบอกแม่เขาแม่ก็จะซื้อ อาหารตามเซเว่นเนี่ยสะดวกซื้อเอามาถวายตอนเช้าเด็กก็รู้จักถวาย บางคนก็ ทุกวันนี้บางคนถวายจากข้าวใส่บาตรถวายผ้าบางทีลืมมาแต่ปีกลับก็มีนะไม่เคยใส่ ขนาดนั้นเนี่ย ยิ่งเณรเขาจะมานี่เจอ เด็กรุ่นเดียวกันนะเณร เขาเรียกเสร็จเขายกตีนให้เฉย เขาเล่นกันเนี่ยเขาเคยมาบวชกันนี่แหละบวชตอนเป็นเณรถ้าร้อนมันก็กลับไปอยู่บ้านน่ะ วันนี้เจอกันเขาก็เล่นกันภาษาเนี่ยเราหันมาดูพอดีจังหวะหันไป เขาเรียกเณรแต่ยกตีนให้เณร คือความที่เขาเล่นกันเนี่ยตอนนี้ก็เป็นเณรด้วยกันเขาเล่นกันอยู่เขาวิ่งเล่นกันอยู่ บอกนี่ก็พอไปบิณฑบาตเจอเณรก็เรียกเล่นเณรหันไปดูก็ยกตีนให้ คือเป็นความเคยชินเนี่ยคุ้นชินกันแต่ไม่ได้ยกให้พระนะแต่พอดีจังหวะมาหันไปเห็นว่าใครเรียกเณร ก็เคยเล่นกันอยู่เตะบอลกันด้วยกันอะไรเนี่ยอันนี้ก็เหมือนกัน เราฝึกบ่อยๆเนี่ยมันจะเป็นนิสัย ฝึกให้เป็นนิสัยทำให้เป็นคุ้นชินใช่ไหม อย่างกายเนี่ยเราลองดูเด็กมาก่อนเคยมาเคย ลองช้ำนะแต่ไม่ได้ลองหรอกช้ำจริงๆเนี่ยไปเหยียบไฟอ่ะ ที่ต้นอ่ะ มันเป็น ที่เท่าปิดฐานแดงไว้เราคิดว่ามันกบไปแล้ว เหยียบเข้าไป พองเลย แล้วมันเป็นน้ำใสๆก็เจาะออก พอเจาะออกมันไม่หายมันต้องไปตัดเนื้อตรงนั้นมันหนา ตัดเป็นวงเท่าเหรียญ10 ตังค์นั้นประมาณนั้นแหละ มันก็เป็นวงเลยมันก็ต้องเดินตะแคงขาเงี้ย ถึงจะปิดพลาสเตอร์แต่ก็ต้องเดินตะแคง บางทีมันหายแล้วก็ยังตะแคงแล้วดูความเคย เห็นไหม นิยม กลับไปไม่ใช่ว่า ละเมอลุกขึ้นมายกมือข้างว่าคงเป็นไปไม่ได้ นี่ไม่เอาเลยแต่จับทางได้ไม่เป็นไรอะไรก็ได้ที่เราจับได้รู้ได้ ก็เอามาเป็นนิมิตเนี่ยเพราะเราได้ทุนแล้วนะแล้วมาถึงลมเราก็รู้ได้ไม่ใช่ไม่รู้ใช่ไหม เลยจะได้เราไม่หายใจทิ้งไปเปล่าๆไงเคลื่อนไหวเราก็ไม่หายเคลื่อนไหวแบบไม่รู้ เคลื่อนไหวต่อไปเคลื่อนไหวแบบรู้นั่นเองอย่างน้อยพื้นที่ตรงนี้มันก็มีการบ่มเพาะที่ว่าเหมือนกับ เอายอดถั่วมาเกาะที่ ไอ้ ตะข่ายใช่ไหมมันก็จะปีนขึ้นมาเองอ่ะให้เวลาเขาปีน เขาก็ต้องขึ้นไปหาที่สว่างเหมือนกันเขาก็ต้องไปหาแสงสว่างเขาต้องพัฒนาไปถ้าเราเข้าใจแล้วเข้าถึงตรงนี้แหละ เราพยายามเข้าให้ถึงเข้าไม่ถึงฝ่ายอกุศลเนี่ยมันก็จะครอบงำเรามันมีฝ่ายกุศลกับฝ่าย อกุศลใช่ไหม คือฝ่ายไม่ดีนั่นเองกับฝ่ายใช่ไหมแต่เราไม่งั้นนี่เราติดสินบนมั่ง ติด ความ สบายติดสุขบ้างเนี่ย ความจริงมันไม่มีสุขนะมันเป็นแค่เป็นภาวะของ นี่แหละของฝ่ายกุศลกับอกุศลแย่งพื้นที่กันนั่นเอง เนี่ย ที่ประเด็นก็เขียนว่ามันก็แย่งพื้นที่กันนั่งเก้าอี้ไฟฟ้าแย่งกันนั่งใช่ไหม ความรู้สึกตัวกับความไม่รู้สึกตัวนี่ก็แย่งกันนั่ง พื้นที่ใครนี่เราพยายามทำพื้นที่เนี่ยให้ได้เกือบตก ใช่ไหม ส่วนมากเกือบได้ป่ะหรือเกือบตก เราไม่ต้องให้ได้อยู่ตลอดไม่ต้องอย่างโยมบางทีก็ จ้องมากไปมันก็อาจจะตึงไปต้องระวังถ้ามันไม่ตึงไปแบบโยมแล้วปวดหัวใช่ไหมนั้น ใช่ไหมเนี่ยมันแสดงว่าผิดทางด้านรูปมันไปตึงมากแล้วว่ามีอาการปวดหัวเนี่ยนี่ตอนนี้พอมาทางด้านนามความคิดมันแรงกว่านะมันเอาเราอยู่นะความคิดเนี่ย มันจะขายให้เราอยู่เลยเขาที่เราเห็นหลวงพ่อมันทำเขาหลวงพ่อเขียนนะว่ารักคิดนั่นเองมันมารักมันเหมือนหายมันก็หน้าที่มันเนี่ยมันก็ขายให้อยู่เลยแหละนี่แต่เรารู้จักมันแล้วเนี่ยก็อย่าไปเล่นกับมัน เรารู้ว่าร้อนแต่บางครั้งเนี่ยเหมือนกับเด็กเรารู้ว่าร้อนเนี่ย บางทีต้องให้เขาลองเองให้เขาไปจับพอเขาจับพอเขารู้ร้อนเขาก็จะไม่เอาใช่ไหมเหมือนเด็กมาเล่นอยู่ที่วัด ยายมาด้วยยายบอกอย่าวิ่งอย่าวิ่งบอกว่าจะไปห้ามเขาหรอกเดี๋ยวให้เขาล้มให้เขาบอกเขาบอกว่าอย่าวิ่งแค่ไปบอกก็เราก็เหนื่อยแทนเขาบอกว่าอย่าวิ่งอย่าวิ่งเขาก็จะวิ่งแล้วว่าเด็กธรรมดาของเด็กอ่ะใช่ไหม นี่พอเรารู้ว่าเราไม่รู้เนี่ยต่อไปเราเริ่มรู้แล้วโอ้อันนี้มันไม่รู้สมัยเหลือมาก็เคยเนี่ยปลั๊กเนี่ย เอากรรไกรไปทิ่มเหมือนเนี่ยดูดนะ ความที่พอโดนดูดเท่านั้น โดนสักทีในจะจำ เจ็บแล้วจำ <laughs> เหมือนเขาบอกขี่จักรยานบอกไม่ให้ไปดูที่เท้าที่ เราก็จะดูเนี่ยนี่ถ้าเด็กๆบางทีอาจจะมี ไอ้เขาเลยทำเป็นลูกคลื่นเนี่ยอะไรเล็กๆไม่ต้องใหญ่ใช่ไหมเด็กเขาแค่ประคองเพื่อให้ไปถึงเนินแล้วปล่อยลงมาเนี่ยก็คันเล็กๆเขาก็ฝึกประคองตัวก่อนพอต่อไปพอเป็นแล้วทีนี้เขาไปขี่ได้แล้วเขาก็ไปขี่พุ่งได้ปั่นนิดหน่อยอะไรเป็นลักษณะนั้น นี่เหมือนกัน เริ่มต้นเราต้องพยายามฝืนหน่อยให้ที่สูงสมัยก่อนมาพี่เลนนะ เอาจักรยานขึ้นไปเป็นหอ อะไรหอ ไอ้ที่ เรดาร์ มันจะเป็นภูเขาสูงแล้วก็บนที่เพชรอ่ะมันเป็น เขาไม่ได้อีกมัน แล้วจักรยานล่อนลงมาเนี่ยที่ดูคิดได้ไง ผลสุดท้ายจักรยานเป็นสองท่อนเลยเอาไม่อยู่ <laughs> ทิ้งเลย อย่างตอนที่เลนเนี่ยบางทีขึ้นไปข้างบนแล้วไปถอดผ้าทิ้งแล้วก็ลงมาหา ขนาดตอนนั้นเรายังเด็กอยู่นะคิดไปเลนขนาดนี้ถ้ามันไม่ฝึกสติมันจะคิดไปเลนขนาดไหน <laughs> แต่ความคิดที่มันพิเรนนะ เนี่ย ถ้าเราไม่ได้ฝึกนะเสร็จมันเอาไปกินหมด กลับมารู้มันก็ได้ทบทวนตัวมันเองได้บอกตัวเองได้ ไม่ใช่แล้วอะไรเนี่ยบางทีเราบอกเองไม่ได้เพราะเราไม่เคยมาฝึกมาฝืน พอฝืนนั้นมันก็จะทวนกระแสไม่ไปตามกระแสบางครั้งก็ทวนไม่ได้ก็เอาประคับประคองไปก่อนให้ล่องไปตามน้ำแต่ว่าตีกันเชียงแทกไปเรื่อยเพื่อจะข้ามมาฝั่งนู้น ถ้าไปทวนตรงๆมันก็จะล่มได้ เนี่ยเราก็ไปเรื่อยๆทำเรื่อยๆไม่ต้องรีบหรอกไป ใช่ไหม วันข้างหน้าก็ยังมีเราก็จะออกไปถึงฝั่งได้ไปถึงฝั่งนู้นได้อาจจะออกปากทะเลไปเลยก็ได้ใช่ไหมแต่ก็ต้องใช้เวลานะอันที่พูดมาก็เนี่ยก็ให้กำลังใจในการปฏิบัตินะแล้วก็มาสวดมนต์ก็เพื่อให้มี ในการได้ยินได้ฟังเนี่ยแบบที่เมื่อกี้ที่เราสวดใช่ไหมสวด ว่าเป็นเพื่อนเป็นเนี่ย เป็นทั้งหมดของพรหมจรรย์เลยนะพระพุทธเจ้าบอกใช่ไหมแล้วเราก็อาศัยการเรียนรู้จากที่เนี่ยสิ่งแวดล้อมแล้วก็เรียนรู้ให้ปรโตสะได้เห็นได้แล้วก็เอาเข้ามาเห็นเขาประโยชน์จากเขาเห็นเพื่อนเขาเราทำดีนะเราก็เห็นด้วยส่วนมากเราจะไปเอาแต่ส่วนที่ไม่ดีของเขาเนี่ย นะ ก็เลยเป็นค่านิยมเนี่ยเขาทำอะไรไม่ถูกก็ไปเลียนแบบเขาเก่งนะ เนี่ยทำอะไรแบบไม่เหมือนเพื่อนเขาอ่ะเนี่ยเช่นเนี่ยมา เห็นตามศาลาเนี่ยพวกคนก็ไปนั่งใครก็นั่งที่นั่งศาลาเขาไม่นั่งเขาไปนั่งขอบบนแล้วที่เท้าวางก็กลายเป็นที่วางเท้าแล้วขึ้นไปนั่งบนขอบบน ที่ศาลารอรถนะดูดิ นี่ช่วงนี้ฝนตกด้วย ก็จะไม่นานเพราะมันเละใช่ไหมมันการอยู่ร่วมกันเนี่ยสำคัญนะมันจะมี ความอะไรมีความเอื้อเฟื้อมีการสงเคราะห์มีการเสียสละ รู้จัก ทำเพื่อส่วนรวมอะไรไปลักษณะนั้นบางทีอย่างเช่นมันขยะเนี่ยเมืองไทยเราก็ขยะเยอะแยะใช่ไหมทิ้งกันเกลื่อนหมดใช่ไหมก็เลยเป็นค่านิยมที่เห็นผิดที่ถ้าเราเห็นปั๊บ การโฆษณาการสื่อเนี่ยก็สำคัญมันก่อนได้พัฒนาเราไม่ได้พัฒนาการในเอาแต่ตานอกตานอกก็เสร็จมันก็ดึงจมูกเราเนี่ยให้เราไปทำตามที่มันต้องการแต่ตาในเราเริ่มเนี่ยการฝึกความรู้สึกตัวหรือเจริญสติเนี่ยจากสติพื้นฐานสติโดยสัญชาตญาณนี่แหละเดี๋ยวมันพัฒนาเป็นสติปัญญาญาณ เห็นไหม ให้เวลาในการ พัฒนาหรือจะพูดถึงว่าสามัญสำนึกเรามากขึ้นนั่นเอง การรู้ตัวเรามากขึ้นนั่นเองมันก็จะ พัฒนาจาก พื้นฐานตัวเนี้ย ที่ส่วนมากเราไม่ได้ใส่ใจเรามองข้ามตรงนี้นะมันก็เลยเอาไปเวลาไป กับเรื่องอื่นหมดใช่ไหมเราก็เลยอยากทำก็ ตรงนี้แหละเราต้องเอามาแก้กันนะแก้ไขเพื่อเป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่างที่ดีเพื่อเป็นสู่สังคม เมื่อสังคมได้มีการพัฒนาจากเนี่ยการเราเข้าใจแล้วเข้าถึงสภาวะเท่าที่เราทำได้แล้วก็เกิดตัวญาณปัญญาเนี่ยเอามาแก้ไขนะเอามาก็จบไปแค่นี้นะเดี๋ยวมาปฏิบัติธรรม